เอ
อ่ะ
งานช้างวันจันทร์รถไฟไป
สวัสดีค่ะพี่พี่ร้อนกันไหม <laughs> สุดๆสดชื่น
ร่วมเปิดตัว
ค่ะ ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวของ ทรี ซี อี นะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่แบบว่าทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ brush on เอย ลิปสติกเอยนะคะ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะคะ ค่ะ ก็อย่างหนูใช่ไหมคะ ชอบลิปสติกค่ะ เพราะว่าปากจะได้แบบชุ่มนุ่มน่าสัมผัสอย่างนี้ ใช่
เฉดสีละเฉด
แค่สี
เฉดสีอะค่ะ ต้องเป็นแบบสีแดงช่วงเนี้ยค่ะ เพราะว่าแบบอะไรมันก็เป็น แดงแดงสดใส มีสีสันไปหมดเลย
เออ
มันใช้ดียังไง
มันใช้ดีตอบโจทย์สาวๆยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ เอ่อตัวเนื้อของลิปสติกของ ทรี ซี อี ที่มีสิบเฉดสีเนี่ย รุ่นที่เก๋ใช้อะมันมีความแบบเนื้อมันนุ่มทำให้ปากของเราอะเหมือนกับ ฟูเหมือน เหมือนแคชเมียร์ค่ะเหมือนขนแคชเมียร์ใช่
เออ อืม
มันนุ่มน่าสัมผัส
มันใช้ได้ตลอดเลยเนาะแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ตลอดเลย
ใช้อะไรทำอะไร
มันไม่ตกล่องเนาะ
มันไม่ตกร่องค่ะ แต่ตกหลุมรักอย่างเดียว
เฮ้ ยยังไงกันหนา
แล้วประเทศ
ตกหลุมรักลิปแล้วก็ลิปแล้วก็ของ ทรี ซี อี เท่านั้นอ่า
เออแล้วประเทศไทยมันร้อนมันมันจะมีความแบบหลุดมีอะไรอย่างนี้ไหม
เออ
ไม่ไม่ค่ะ ถ้าหลุดก็เติมใหม่ได้ หยิบขึ้นมาเติม
เออ
ถ้าหยิบขึ้นมาเติม
แล้วถ้าเราไปคิสไปอะไรเงี้ยมันจะแบบ
ติดแก้มเขาไหม
ไปคิสจบไหม
เออ เรา
ตั้งใจจะให้ติดนะคะตั้งใจ
เออ เราเคยลองไหมว่ามันติดหรือไม่ติด
เอ่อที่ไหนคะ ลองที่ปาก
เอ้ยไม่ได้หมดเลย
ที่ปาก ใช่ลองค่ะลอง
ลองเทสอะไร
ไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดค่ะ ไม่หลุด แต่ว่าตามระหว่างวันนี่ก็คือมันต้องมีไปบ้างเราก็แบบเติมเติมแต่คือแบบ
อ่า ไม่ติดแก้วไม่ติดหลอด
จะแบบดื่มน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ
ชอบท่าดื่มมาก
ยังอยู่ยังอยู่กับปาก
เติมได้เนาะ
เติมได้
แล้วเขาคนนั้นก็ช่วย
หลุดได้เติมได้แต่ที่
เออ
เขาคนนั้นก็
สำคัญน่ะ อยู่ตลอด
เขาคนนั้นก็
เออ
ฝากฝากจ้า
ค่ะ ฝากลิปสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฝาก
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะลิปสติกนะคะของ ทรี ซี อี นะคะ เป็นรุ่นที่ เนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนกับ ขนแคชเมียร์เลยค่ะ เหมือนผ้าเหมือนแบบความนุ่มความแบบฟูของเขาเลย
อย่างส่วนเก๋ไก่ก็ต้องใช้ลิปสติก
เปิดเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ วันนี้ใช้ของ ทรี ซี อี เลยค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วหัวใจละจ๊ะ
เออ
ค่ะ
มันหวานเกินไปแล้ว
ก็ประเด็นนะหัวใจนะ
<laughs>
แดงเหมือนลิฟเลย
และแดงเหมือนลิฟต์เลยหัวใจตอนเนี้ย
หรือว่าแรงกว่าจ๊ะ
หัวใจหัวใจก็แดงนะคะ ก็คือข้างในเขาเป็นข้างในเป็นเลือด หัวใจเป็นเลือดต้องเป็นสีแดง
เออ
เออ
หรือว่าคุณเป็นสีน้ำเงิน
เออ
อ่าเป็น
สีด
สีดำ
สีดำจ้ะตัวพี่เป็นสีดำ
สีเขียวกับพญานาค
หัวใจเป็นสีดำเหรอคะ
ไม่มี
เห็นภาพมันชัดเจนเกินนะ
ำเออ
ค่ะ
คุณกับ อาร์ บีอาร์
เออ
อ๋อ อาบีน่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้อาบีมา
โอ้โห
สร้อยสร้อยนี่คือตีตาจองแล้วใช่ไหมครับ
ด้วย
เออ
สำหรับสร้อยเพชรอันนั้นนะครับ
สร้อยเพชร เอ่อ
ที่ที่แบบมีเขาให้
ที่ตาจอง
อ๋อ ก็คือเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันวันคริสต์มาส
เออ วัน
วันคริสต์มาสใช่ค่ะ
คริสต์มาสเออ
เออ
แล้ววาเลนไทน์ล่ะลูกวาเลนไทน์
ไทย
วันวาเลนไทน์ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ช็อกโกแลต
ที่ผ่านมา กี่ดอก
เอ่อประมาณ <laughs> กี่ดอกก็ประมาณ ห้าดอก
อวดสิอวด
ชอบเลขห้า
<laughs>
เออพรรณนาหน่อยสิ
ก็ มองนานๆเออหมายถึงว่าน่ารักยังไงล่ะคะ
เออ
เป็นคนน่ารักอะค่ะ เป็นคนน่ารักที่แบบว่า ได้จ๋า <laughs> เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรา happy เรามีความสุข
เออ
แสดงว่า status คือชัดเจนมากๆแล้วตอนนี้ถูกปะ
เราก็เปิดเลย เราก็เปิดกับทุกคนว่า อ๋อ เก๋ไก๋ เก๋ไก๋ มีแฟนแล้วนะ
เออ
อ่ะย้อนกลับไปพูดถึงเส้นทางความรักของเรา
ค่ะ
ทำไมการปกลงปรงใจว่าเออคบเป็นแฟนคนนี้
ก็ ย้อนกลับไปนะคะ บอกเลยว่าเรารู้จักกันตอนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว
เออ
แล้วเราก็ได้คริสต์มาสปีที่แล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบขอว่า เฮ้ยขอกับซานต้าเนาะว่า อยากมีคนที่อยู่กับเราในคริสต์มาสอีกปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะได้ยินไงเขาก็เลยส่ง อาร์ บี มา
ไปขอที่ไหน
เออซันต้าที่ไหนเออแจ้ง
ไปขอที่ไหน
ซานต้าที่ฮ่องกง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ คือวันนั้นวันแรกคือที่เราเจอ อาร์ บี คือวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส เราแบบถ่ายละครเสร็จแล้วเราก็ไปจับคริสต์มาสกับเอ่อเพื่อนๆอะไรเงี้ย กับของคริสต์มาสเอ่อของขวัญค่ะ เราก็เลยได้เจอครั้งแรก เราก็ยังไม่รู้จักว่าเขาชื่อ อาร์ บี หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเขาเป็นน้องชายของเพื่อน
อืม
เราก็เลยได้แบบมีช่วงหนึ่งที่เราชวนกันไปทะเล
อ่า
เป็นบ้านทะเลที่ชวนทีมงานครอบครัวหรืออะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น เริ่ม เอ่อ เริ่มทักใครก่อนอะคะ
ใครเริ่มแบบ
ใครทักต่อ
ก็คือเขามากับพี่สาวกับเพื่อนๆกับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ได้คุยกันตอนนั้นเหมือนเล่นเกมเล่นอะไรนี่แหละค่ะ เหมือนแบบเล่นเกมชนลงเก้าอี้แล้วก็เล่น ยิงอะไรนะคะ ยิงพูเล่นอะไรอย่างเงี้ยในบ้านในบ้านพักเอ่อบ้าน beach house ก็คือบ้านริมทะเล
อ่ะ
ค่ะ
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหนคะ
ใช่ จ๋า
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหน
ตกหลุมรักค่ะพี่ชม จำไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วเป็นช่วงที่เราอยากฝึก ฝึกภาษาใช่ค่ะ เราก็เลยเหมือนได้คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนั้น
แล้วตกลงเป็นแฟนกันนานยัง
เออคุยนานค่ะ คุยนาน เพราะว่าเป็นช่วงที่คุยแล้วเขาก็กลับไปที่เยอรมันแล้วก็กลับที่อัลเบเนียใช่ไหมคะ เพราะว่าที่บ้านเขาอยู่ที่นั่น
แล้วที่ status เป็นแฟนเนี่ยมันนานหรือยัง
ค่ะ หนูอายุ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด
เดือน
เดือนวันเกิดเดือนเก้า
เดือนที่แล้ว โอ้เดือน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อ่
อ๋อ
อันนี้เราเฉลยตรงนี้เลยกับที่งานนะคะ
า ตรงนี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถามเก๋เก๋ก็จะแบบ
จี ซี
เออเออรักรัก
อาบีใครนะเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าเป็นคนข้างลิฟต์แล้วก็เป็นคนข้างรัก
เออ ทางรักเออคบต่างชาติดียังไงครับพี่เก๋
อย่างน้อยเราก็ได้เหมือนมีเพื่อนคุยที่เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง
ฝึกภาษาเหรอ
คือตอนแรกเราใจเราอะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีเพื่อน
เออ
ที่พูดอีกภาษาหนึ่งเราก็ได้ฝึกหลาย ๆ อย่าง แล้วถ้าเราจะไปไหนไปเที่ยวไปเดินทาง เราอาจจะมี skill หนึ่งขึ้นมา ก็คืออย่างน้อยคือ skill ด้านการแบบ เป็นเพื่อนมีเพื่อนชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ภาษาหรืออาจจะแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ทรี ซี อี นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็แบบ ได้ accent อะได้ accent มาแล้ว
เออ เออ ตอนนี้ accent คือคล่องเลย
<laughs> ก็ยังต้องฝึกอยู่ค่ะใช่ยังยังไม่
อย่างเราอย่างเราเป็นนักแสดงเราได้อธิบายแบบว่าการ
อุ้ย
อุ้ย
ทำงานของเราให้เขาฟังไหมแบบเขาเขาเข้าใจในการทำงานของเราไหมแบบ
ค่ะ
ว่าต้องโดน
ว่าเป็นแฟนนักแสดงต้องเจออะไรบ้าง
เออ เป็นนักแสดงต้องอธิบายหรือว่าไม่
เรียกเรียกเขาเข้ามาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
นั่นอ่ะ
ไม่ไงเขามา
ได้ไหม
ได้เหรอ
ได้เปิดไหมเขาเปิดไหม
มาให้กำลังใจเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
ลองถามเขาอะได้ไหมเฮ้ยอาบีแค่
อาบี
อุ้ยมีคนอยากเจอผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวถาม ถาม ถามผู้ชม
อาบ
I found it.
ี
I finally found it.
เฮ้ย so hot เหรอ อากาศ แบบร้อน
Yeah, it's hot.
เปล่า you so hot
<laughs>
How about her?
She's hot too. I mean, she's red.
อ๋อวันนี้ใส่สีแดงก็จะ
โอ้
hot hot หน่อย
Cute and sweet
Very cute.
ขอนึกกล้องเยอะมากเลย
น่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะ
ผู้ชมทางบ้าน สวัสดี สวัสดีทุกคน
สวัสดีอ่ะทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงตัวจริงเคก็น่ารัก
เอ้ย ตัวจริงกัน
She's teaching me Thai.
เออ
ค่ะ
สอนภาษาไทยเขาเยอะไหมครับพี่เก๋
สอนค่ะสอน
But I think I'm gonna go to the toilet. I'm gonna freshen up.
โอเค
ส่วนใหญ่สอนอะไรส่วน ใหญ่
All right.
อ๋อ you you ก็ไปแล้วเหรอคะ
ได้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 
เขาบอกว่าเขินเขินนิดหน่อย Are you shy shy
Huh? No, no, I'm just really hot because I was walking all the way here.
เออ
อ๋อ จริงๆเขาก็เดินตามว่าเก๋ไก่อยู่ไหนนะ เห็นตรงนี้คนมุงเยอะก็เลยเดินเข้ามาดู
ก็ได้มาดู เอาเขาไม่รู้ก่อนเหรอว่าเราต้องสัมภาษณ์
รู้รู้ค่ะรู้แต่ตอนแรกบอกว่าอยู่ตรงนั้น
รู้ เออถ้าปกติเราสอนภาษาไทยเขาสอนเรา
She asking normally I teach English เอ้ยเอ่อ teach Thai language you often or not ใช่
Yes, yes, all the time, all the time.
ตลอดตลอด
And sometimes I tell like, what are you talking about?
<laughs> บอก
<laughs>
บาง
Show some word
ซัมเมอร์
Um, I don't know. I know the basics like aloe,
อ่า
อร่อย
สวย
เออ
เฮ้ย
not สวย
นกมาสวยไม่สวยค่ะ
Uh,
ผมรักคุณได้ไหม
คำผมรักคุณ คำ
แค่นี้ผม
oh, that's long.
ว่ารักดีไหมเก๋
รักคุณ
ผมรักคุณ
ไก่
What?
What is that? What is that?
ผมไม่ใช่ผมรักคุณ I love
ผม
I love you.
you.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yes.
รัก I know รัก
I love ทรี ซี อี ด้วย
Huh?
นี่นี่เรามางานนี้
ผมรัก uh,
Style อนัน ดา
three C.
Yeah ทรี ซี อี
ดีใจไหมดีใจไหม
<laughs>
เอ๊ะ
What's that?
ดีใจ
What's the chat?
ดีใจ mean like happy like
เออ
<laughs>
happy.
I don't want to ruin her hair.
โอ้
ชี เสิร์
I'm gonna go to the toilet. I really have to freshen up a little bit. All right, I'll be back, huh?
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่
Thank you, thank you.
อุ้ยแฟนหล่อมากเลยอ่ะ
จริง ช่วยหาซันตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ
ซันตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
ซานตาคลอสตอนนี้คิวเยอะตอนนี้อาจจะคิวเยอะเพราะว่าหนูก็รอเป็นปีเหมือนกัน
มองอนาคตยังไงบ้างกับคนนี้คะ
ค่ะ
plan plan อนาคตอะไรไหม
มองอนาคตยังไง
หนูว่าเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
อืม
แบบว่ามีหลาย ๆ อย่างที่อยากจะฝึกอยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรเงี้ยอยากทัวร์เที่ยวเมืองไทยไปด้วยกัน
อ่า
ใช่ เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่ support กันเลย จริง ๆ อ่ะ ก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อย เพราะว่าทำงานใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ออกไปเที่ยวไปเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ happy แบบ
เห็นในคลิปเก๋ไก่พาไปหาแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคุณแม่เราว่าไงบ้างครับ
อ๋อในคลิปคือตอนที่ตอนทะเลเหรอคะหรือว่า
ใช่
อันนั้นคือวันเดียวกันกับที่เจอช่วงหลังคริสต์มาสคือปีใหม่ปีที่แล้ว
คุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่แม่บอกว่าน่ารักมากค่ะ ใช่ค่ะ
happy เนาะ
อ่าบอก มันไม่ติดเนาะ
แม่ไม่ติดค่ะ
อ่าบอกแฟนๆหน่อยว่าเก๋ไก่มีความรักครั้งนี้
ค่ะ
เอ
สดใสมาก
ยืนยันไปเลย
อ
เลย
แต่ชัดเจนค่ะ
ก็ดีค่ะ ดี ดีแล้ว
เออเออ
ดีที่สุด
เออ
โอเค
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 ขอบคุณเก๋ไก
ขอบคุณเก๋ไก่
่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดน้องนะ เดี๋ยวเราต้องถ่ายคอนเทนต์ต่อ
ได้ได้ได้ให้เลื่อนมานี้ได้ไหม
โอเคค่ะ
เก๋ไก่กล้องนี้นะหนึ่งสอง
อ่ะให้กล้องก่อนให้กล้องก่อนเดี๋ยวเราก็เดิน
มาให้กล้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวก็ขยับมา
เก๋ไก่เก๋กล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอเคพี่ขอ
เออ
mini heart หน่อยครับ mini heart อ่าหนึ่งสองขอบคุณครับ
แล้วแฟนก็หล่อมากอ่ะ
เออเนาะทำยังไงถึงจะเป็นเก๋ไก่ได้
จริง